อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ เหมือนเดิมพี่น้องป่าข้าวอีกแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้าวไอ้มะลิกขสิบห้าพี่น้อง เป็นข้าวเจ้านี่กำลังเลยพี่น้อง อืมอันนี้ก็น่าจะเพิ่งออกรวงแล้ววะนี่ เพิ่งออกรวงได้สี่ห้าวันแล้วมั้งนี่ การพี่น้องไอ้คลิปนี้นี่ จะมาแจ้งข่าวพี่น้อง แจ้งข่าวชาวนา ว่าไอ้ ปีนี้นะพี่น้อง ปีนี้นี่ ทางไอ้กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกมาเพิ่นบอกว่าไอ้ปีนี้นี่ ไอ้หน้าหนาวนี่อาจจะมาช้าเพิ่นว่า <coughs> อืม หน้าหนาวนี่อาจจะมาช้า และไอ้ฝนนี่อาจสิอาจสิตกยาวแน่เพิ่นว่า เออก็ประกาศเพิ่นบอกว่าประมาณปลายเดือนตุลาเพิ่นว่าปลายเดือนนี้แหละ เออปลายเดือนนี้นี่ จะเข้าสู่ไอ้หน้าหนาว อืม กาสถิตินี่เพิ่นว่าไอ้ปีนี้นี่หน้าหนาวจะมาช้ากว่าไอ้ปกติประมาณสองอาทิตย์ เออเพราะว่าปกติแล้วนี่หน้าหนาวของทุกปีก็มันจะอยู่ประมาณไอ้ กลางเดือนตุลาพี่น้องกลางเดือนตุลากับประมาณกลางเดือนนี่แหละ เออแต่ทีนี้มัน มันเป็นปรากฏการณ์ไอ้เอนิโยอะไรอิหยังเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าอืมมันก็เลยไอ้ ฤดูหนาวมันก็เลยมาช้า แล้วก็ปีนี้เนี่ยพี่น้อง ปีนี้นี่ อาจสิบ่หนาวปานใดเด้เพิ่นว่า เอออาจจะไม่หนาวเท่าไหร่ เออถ้ามันถ้ามันไปไอ้หนาวจริง ๆ ก็ประมาณปลายเดือนธันวาต้นเดือนมกราเพิ่นว่ามันสิมันแค่หนาวช่วงนั้นแหละเออแต่ส่วนมากก็จะไม่หนาวมาก อืม ก็เพราะฉะนั้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นในเมื่อไอ้กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศออกมาแนวนี้ก็ เราก็ มากำหนดแนวทางบัดนี้พี่น้อง สำหรับชาวนาน่ะเนาะกำหนดแนวทางก็แนวใดว่าติก็คือพี่น้อง เฮาฮู้แล้วว่าไอ้ฝนมันสิมาเรื่อยๆเรื่อยๆเด้ ปีนี้ฝนมันสิฝนมันสิดีแหน่จักหน่อยเออฝนจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเฮาก็มากำหนดแนวทางว่าเฮาสิปล่อยน้ำบ่ หรือว่าเฮาสิขังน้ำไว้แหน่ เออก็ต้องเผื่อใจพี่น้องต้องเผื่อใจ ช่วงนี้ไอ้สำหรับไอ้ข้าวกขสิบห้าของใครที่ ใกล้จะเก็บเกี่ยวแหน่ก็ก็เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อก็เบิ่งข่าว ก็เบิ่งข่าวล่วงหน้าสักประมาณ สามสี่ วันแหน่ว่าฝนสิตกบ่ อืมฝนสิตกบ่หรือว่าฝนสิบ่ตกหรือว่าสิแดดออกก็แนวใดก็ ก็ต้องเผื่อใจอะเนาะ <laughs> บ่แม่นเกี่ยวข้าวไปแล้ว โอ้ยกำลังตากฝนมาบัดนี้ก็โอ้เสียหายหนักพี่น้อง เออคือฝนนี่ ฝนตกใส่เม็ดข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวนี่ ไม่ค่อยเสียหายเท่าไอ้เราเกี่ยวไปแล้วเอาไปตากเลยพี่น้อง ถ้าข้าวนี่ห้วยถ้าได้เกี่ยวไปแล้วถ้าเอาไปตากนี่ถ้าฝนตกใส่นี่โอ้ย ข้าวนี่ เม็ดหักพี่น้อง เม็ดหักเม็ดดำเลยเด้กินก็บ่แซ่บพี่น้อง เออกินก็บ่ค่อยหอม อืมเพราะว่ามันหมักมาหมมนะเนาะหมักหมมเพราะว่าเฮาไปตากแล้วก็โอ้ยต้องไปไปฟ้าวไปเก็บข้าวบาดนี้ ข้าวก็หมกน้ำมัน เฮ็ดให้ข้าวมันบ่แซ่บพี่น้อง อืมกะนี่แหละพี่น้องชาวนาเฮาก็ ต้องฟังข่าวฟังข่าวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดไอ้สิเกี่ยวไอ้ข้าวไอ้กขสิบห้าก็ ก็แนวทางก็พี่น้องก็เบิ่งล่วงหน้า พยายามดูข่าวสารนะพี่น้องเพราะว่าเฮาชาวนายุคใหม่อะเนาะเออบ่แม่นว่า ข่อยพร้อมมื้อนี้ก็สิเกี่ยวมื้อนี้ มันก็บ่แม่นพี่น้องก็เบิ่งดินฟ้าอากาศ แล้วก็แนวทางกำหนดแนวทางนะพี่น้องพยายาม ดูไอ้ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องแต่ว่าบ่ต้องบ่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอก เออเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆเอออย่างน้อยก็เราก็รู้ล่วงหน้าได้เนาะเราก็จะได้ไอ้กะล่วงหน้าได้ว่าเฮ้ยมันจะมาแนวนี้นะเออหรือว่ามันจะไปแนวไหน เออคือจังไอ้ข้าวมะลิไอ้ ไอ้อันนี้ข้าวมะลิไอ้หนึ่งศูนย์ห้านี่มันบ่ทันได้ออกฮวงก็เฮาก็ คาดเดาได้ว่าอ๋อปีนี้นี่น้ำมันสิมาเรื่อยๆแน่นอน เออแม่นบ่เพราะฉะนั้นก็เฮาก็กำหนดว่า เฮาสิเอาน้ำไว้บ่หรือว่าสิขังน้ำไว้ เออก็ก็เบิ่งกะกะพี่น้องเออก็คาดเดาได้ประมาณคือประมาณการได้นะพี่น้อง เออเพื่อเป็นแนวทางอืมแต่ก็ไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมกะย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้อง ปีนี้นี่ หน้าหนาวอาจจะมาช้าพี่น้องหน้าหนาวอาจจะมาช้าเออหน้าฝนอาจจะเยอะหน่อยเออก็หน้าหนาวก็สิ้นเดือนนี้แหละพี่น้องสิ้นเดือนตุลา เออนู่นแหละอาจจะหนาวเริ่มหนาวอีกทีก็ต้นเดือนพฤศจิกาพี่น้อง เออ กับปีนี้นี่ผมคิดว่าถ้ากรมอุตุเขาพูดอย่างนี้นะ ข้าวกขสิบห้านี่ อาจจะเจอฝนตอนเกี่ยวพี่น้อง อืมปีนี้นะถ้าเป็นจังซี่นะ ข้าวกขสิบห้านี่ห้อย เกี่ยวข้าวนี่ติดฝนแน่นอนเออติดฝนแน่นอนถ้าแบบนี้นะ เพราะว่านี่มันถ้ามันเริ่มออกแล้วนี่ก็บ่โดนพี่น้องก็บ่โดนก็ได้เกี่ยว อืมแต่ก็เบิ่งพี่น้องพยายามเบิ่งแนวทางพี่น้อง เออกะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาแจ้งเตือนกัน เออเพื่อเป็นแนวทางเนาะเพื่อเป็นแนวทางแล้วกำหนดเอ่อ แนวทางว่าเราจะเกี่ยวช่วงไหนจะอัดน้ำยังไงจะปล่อยน้ำยังไง อืมก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ